เริ่มเลยนะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วก็ต้องขอบคุณก่อนเลยต้องขอบคุณทั้ง สื่อมวลชนแล้วก็ผู้สนใจนะคะที่ เข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวดัชนีในวันนี้นะคะ ก็ภาพรวมนะคะที่พูดภาพรวมก่อนแล้วกันว่าก็ยังเป็นการหดตัวนะคะ ปัจจัยสำคัญก็จะมาจากตัวอุตสาหกรรมหลักๆของไทยที่ยังไม่ได้มี การผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลงรายละเอียดแล้วกันอย่างเช่น การผลิตยานยนต์เนี่ยลดลงไปเดือนที่7นะคะ โดยหดตัวจากทั้งภายในแล้วการส่งออก จริงๆเดือนที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องการหดตัวของกลุ่มยานยนต์ที่มาจากภายในเป็นหลักการส่งออกตอนนั้นยังไม่ได้มีผลกระทบนะตอนนี้เริ่มมีผลกระทบในส่วนของการส่งออกแล้ว เพราะว่าประเทศคู่ค้าของเราเนี่ยมีการสถานการณ์ทางด้านของ ทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยดีนะคะการผลิตลดลงก็เลยลดลงมาเป็นเดือนที่7ก็มาจากการหดตัวของการบริโภคภายในประเทศนะคะคือหดตัวร้อยละ 27.24 แล้วก็เป็นการ แล้วก็มาจากเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนยังสูงขึ้นนะคะยอดคงค้างสูงแล้วก็มี จำนวนรถยึดจาก Finance ก็สูงขึ้นเราคุยกันคราวที่แล้วว่าเยอะนะคะตอนนี้จำนวนรถยึดก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 คันหรือเฉลี่ยอยู่ประมาณ 25,000 คันต่อเดือนแล้วก็เรื่องของความเข้มงวดในการอนุมัติการปล่อยสินเชื่อรถยนต์นะคะก็ยังมีอัตราการปฏิเสธกับสินเชื่อรถยนต์อยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนปกติเนี่ยก็จะมีอัตราการปล่อยกู้ประมาณสัก 70% นะคะ 65-70% แต่ตอนนี้อัตราการปล่อยกู้จะอยู่ที่ประมาณ 35-50% เท่านั้นเองทำให้กลุ่มนี้ค่ะก็ไม่ได้มีการออกรถใหม่เพราะว่าการปล่อยสินเชื่อก็ อยู่ในระดับต่ำนะคะหนี้ครัวเรือนก็ยังอยู่ในระดับสูง ถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็เศรษฐกิจคู่ค้าก็ยังชะลอตัวโดยเฉพาะประเทศจีนที่เป็นคู่ค้าหลักของไทยเนี่ยยังประสบปัญหาทางด้านอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ผลกระทบจากการเปิดประเทศช้าสำหรับปัจจัยบวกเนี่ยก็เป็นเรื่องของการขยายตัวจากภาคการท่องเที่ยวนะคะก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมหลักของไทยอย่างเช่นการกลุ่มการกลั่นน้ำมันนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ยังดีอยู่นะคะมาตรการลดหย่อนภาษีจากภาครัฐเรื่อง e-receipt ก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะจากการประมาณการเนี่ยคิดว่ามีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณสัก 40,000 ถึง 60,000 ล้านบาทเลยหรือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.2 หรือ 0.3 ของ GDP และนี่เป็นตัวข้อมูลของ หอการค้าไทยนะคะที่ออกมาสำหรับการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังขยายตัวเป็นเดือนที่5นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 มูลค่าการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 5.2 เลยทีเดียวนะคะก็ แต่ว่าในส่วนของสินค้าอุตสาหกรรมที่ไม่รวมทองคำอาวุธรถถังขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.8 นะคะก็น่าจะส่งผลให้การผลิตในภาคอุตสาหกรรมของเดือนมีนาคมเนี่ยดีขึ้นนะคะก็การส่งออกก็จะเป็นตัวดึงขึ้นมาได้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่อาจจะมองว่าจะช่วยก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณสักปี 67 เนี่ยคาดการณ์อยู่ที่ 35 ล้านคน ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะทำให้อุตสาหกรรมที่ผลิตเพื่อการท่องเที่ยวหรือว่าพึ่งพาการท่องเที่ยวก็อาจจะในประเทศก็อาจจะโตขึ้นนะคะนี้ไปดูเรื่องของตัว MPI เลยค่ะ MPI ของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ที่ระดับ 99.27 นะคะหรือว่าหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 2.84 นะคะหดตัวน้อยลงนะคะถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ว่ายังอยู่ในภาวะหดตัวนะคะแต่ว่าที่เป็น month on month ก็คือจากเดือนมกราคมมาเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยบวกนะถูกไหมบวกประมาณ1กว่าๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะดูมีเรียกว่า สิ่งที่มันสะท้อน month on month มันจะสะท้อนแนวโน้มนะคะว่าเราคาดการณ์ว่าเดือนมีนาคมก็อาจจะดีขึ้นอัตราการใช้กำลังผลิตก็ดีขึ้นนิดนึงนะคะของ ปี 67เนี่ยเฉลี่ยที่ 5.62 เดือนแรกอยู่ที่ 5.48 นะคะแล้วก็แคปยูเดือนนี้ก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 59.77 นะคะก็ดีขึ้นนิดนึงนะคะนี้ไปดู ตัวส่งผลบวกต่อดัชนีนะคะตัวใหญ่ๆก็จะเป็นการกลั่นน้ำมันค่ะก็จะบวกอยู่ที่ 7.59 นะคะจากกลุ่มน้ำมันดีเซลหมุนเร็วนะคะซึ่งน้ำมันเครื่องบินนะคะน้ำมันเบนซิน 91 แก๊สโซฮอล์ 91 จากความต้องการในบริโภคคือการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยดีขึ้นนะคะจากช่วง หยุดยาวช่วงตรุษจีนนะคะแล้วก็ สืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ยังอยู่ในช่วง high season นะคะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเครื่องบินก็มีขยายตัวดีขึ้นด้วยปุ๋ยเคมีค่ะก็บวกไปที่ 39.82 เลยนะคะเพราะว่าราคาลงมาพอสมควรนะคะแล้วก็ราคาสินค้าเกษตรหลายตัวก็ดีขึ้นอย่างเช่นยางนะกลุ่มยางรายแต่กลุ่มยางก็ดีขึ้นกลุ่มของ น้ำตาลนะคะก็ดีขึ้นทำให้เกษตรกรเนี่ยก็มี เงินทุนที่จะไปลงทุนในการบำรุงตัวพืชของเขาอะนะคะตัวผลผลิตของเขาก็มีการซื้อปุ๋ยเคมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มของผู้ผลิตปุ๋ยเคมีก็ด้วยราคาแม่ปุ๋ยก็ถูกลงด้วยนะคะความต้องการในประเทศก็สูงขึ้นด้วยจากยอดราคาสินค้าเกษตรดีขึ้นก็ทำให้บวกไปเยอะเกือบ 40% เลยนะ 39.82% ประกอบกับฐานต่ำของปีที่แล้วด้วยนะคะเพราะปีที่แล้วเนี่ยราคาสินค้าเกษตรไม่ค่อยดีการลงทุนในกลุ่มของการเราไปเอาไปใส่ปุ๋ยเพิ่มผลผลิตก็จะน้อยลงก็เลยทำให้ปีนี้บวกมาค่อนข้างเยอะอีกตัวหนึ่งที่ได้ผลกระทบจาก ทั้งตลาด การท่องเที่ยวในคู่ค้าของเราก็ดีขึ้นด้วยของเราก็ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องประดับเพชรพลอยก็บวกไป 24% นะคะอย่างเช่นกำไลต่างหูสร้อยแหวนจี้ทุกรายการสินค้าดีหมดเลยนะคะตามการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของคู่ค้าแล้วก็มีการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วยคู่ค้าสำคัญก็อย่างเช่นกาตาร์เบลเยียมอินเดียฮ่องกงเยอรมันญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาขายได้มากขึ้นนะคะก็มาสั่งซื้อในกลุ่มของประเทศไทยมากขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องบวกฐานต่ำด้วยปีที่แล้วนะคะเพราะว่าปีที่แล้วยังไม่ได้ฟื้นตัวมากนักปีนี้ก็ดีขึ้นนะคะอ่ะต่อมาในกลุ่มที่ดึงดัชนีให้ต่ำลงนะคะก็ยังเป็น3กลุ่มหลักแล้วน้ำมันปาล์มที่เข้ามาใหม่นะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือยานยนต์ค่ะรถยนต์ปิกอัพรถยนต์นั่งขนาดเล็กเครื่องยนต์ดีเซลรถยนต์นั่งขนาดใหญ่นะคะอันนี้คือชะลอหมดตามการชะลอตัวของตลาดในประเทศ ลดไป 27.24% แล้วกำลังซื้อผู้บริโภคอ่อนตัวสถาบันเข้มงวดการปล่อยเชื่อนี้เมื่อกี้ที่พี่ไปแล้วเนาะเมื่อกี้ที่อธิบายแล้วเดี๋ยวตอนท้ายของการแถลงข่าวดัชนีเดี๋ยวพี่จะอธิบายเรื่องของสถานการณ์การผลิต ของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ให้ฟังเป็นรายละเอียดนะคะนี้รอนิดนึงแล้วกันนะคะกลุ่มอีกตัวหนึ่งที่ลงเยอะก็คือพวกของ circuit นะคะ PCBA อันนี้ก็ความต้องการของตลาดลดลงอันนี้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ลดลงไปประมาณสัก 18% นะ IC ก็ PCBA ก็เป็นตัวที่ดึงนะคะน้ำมันปาล์มนะคะลดลงที่ 27.29 จากภาวะน้ำมันปาล์มดิบน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ลดลงจากภาวะ ภัยแล้งฝนทิ้งช่วงผลปาล์มดิบก็เข้าลดลงกว่าปีก่อนนะคะแล้วก็ตลาดในประเทศก็หดตัวด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรายังไม่ได้อนุญาตให้ส่งออกด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันไอตัวสต็อกมันต่ำกว่า 300,000 ก็เลยไม่มี มาตรการการส่งเสริมการส่งออกตลาดส่งออกอินโดนีเซียก็กลับมาส่งออกอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ตลาดโลกปรับตัวลดลงก็เลยทำให้ดึงผลผลิตน้ำมันปาล์มไปพอสมควรนะคะ ค่ะต่อไปเป็นที่เรื่องของการส่งออกนะคะเมื่อกี้พี่พูดภาพรวมไปแล้วล่ะว่ามูลค่าการส่งออกโดยรวมเนี่ยในสินค้ากลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมนะคะบวก 5.2 นะ year on year นะแต่ว่าถ้าไม่รวมอาวุธรถถังอากาศยานรบนะคะที่เอาเข้ามาเพื่อซ่อมแซมบ้างแล้วส่งออกไปบ้างเนี่ยตัดออกไปแล้วก็ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.8 นะคะ ขยายตัวในกลุ่มสินค้า คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่อพ่วงฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นะคะส่งออกไปได้เยอะขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์เหล็กและเหล็กกล้านะคะผลิตภัณฑ์อัญมณีประเภทพลอยนะคะไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้พวกไม้แปรรูปนะคะแล้วก็เครื่องสำอางจากสบู่ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะนี่ก็โตนะคะโตไปพอสมควรทีเดียวนะในกลุ่มพวกนี้นะคะรวมๆแล้วก็ขยายตัวอยู่ที่ 1.8 นะคะนี้มาดูเรื่องการนำเข้าค่ะ การนำเข้าในกลุ่มสินค้า ที่น่าสนใจเนี่ยนะคะก็ ในกลุ่มสินค้าทุนนะคะขยายตัวอยู่ที่ภาพรวมนะคะขยายตัวที่ร้อยละ 25.58 ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะมองถึงแนวโน้มได้ดีก็คือตัวสินค้าวัตถุดิบและกลุ่มสำเร็จรูปที่เอามาสำหรับการผลิตในประเทศอันนี้ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 5.95 นะคะสินค้าอุปโภคบริโภคขยายตัว 12.01 นะคะไอช่องตรงกลางเนี่ยค่ะที่จะให้ดูคือกลุ่มที่มีแนวโน้มของการนำเข้ามาสูงขึ้นในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะและตัวนี้ค่ะจะเป็นแนวโน้มในสถานการณ์ระยะยาวของไทยด้วยในเรื่องการผลิตก็คือกลุ่มเครื่องจักรกลและส่วนประกอบอันนี้ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 19.28 เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ส่วนประกอบขยายตัว 84.74 เลยนะคะ ภาพรวมเนี่ย มูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ 6,620.38 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะขยายตัวร้อยละ 25.58 อันนี้มองได้2ตัวนะคะตัวแรกเลยคือช่องแรกที่เป็นสีม่วงนะคะกล่องสีม่วงเนี่ยจะเห็นว่าตัวสินค้าวัตถุดิบและกลุ่มสำเร็จรูป ที่เอามาสำหรับการผลิตในประเทศขยายตัวร้อยละ 5.95 แสดงว่าระยะสั้นเนี่ย MPI อาจจะมีอัตราการขยายตัวสูงขึ้นนะคะเพราะว่าสินค้าตัววัตถุดิบกลุ่มสำเร็จรูปตัวนี้เอามาเพื่อการผลิตนะคะในระยะสั้นแต่ถ้าดูในระยะยาวเนี่ยคาดการณ์ดีขึ้นไหมดีขึ้นในกลุ่มของอุตสาหกรรมที่นำเข้าเครื่องจักรและส่วนประกอบเมื่อกี้เนี่ยมีการพูดกันในการประชุมดัชนีมีการพูดกันเรื่องการลงทุนในส่วนของส่วนของการลงทุนของ BOI ด้วยว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะมูลค่าการลงทุนของ BOI เนี่ยที่น่าจะมีการแถลงข่าวออกไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 848,000 ล้านนะคะสำหรับมูลค่าการลงทุนที่ลงทุนในปี 66 ซึ่งตรงนี้ค่ะบอกอะไรบอกว่ามันมีการลงทุนในอุตสาหกรรมมากขึ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมมากขึ้นซึ่งน่าจะมีการเริ่มผลิตในปี 67 68 69 นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะ มองภาพรวมแต่ว่า ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการลงทุนเพิ่มเนี่ยค่ะก็จะมีการผลิตเพิ่มแต่อาจจะมีอุตสาหกรรมบางตัวที่ลดน้อยถอยลงไปนะคะจากความต้องการสินค้าน้อยลงซึ่งถ้าเราดูในตัว MPI ตัวที่มันมีการลงต่อเนื่องเลยก็คืออย่างเช่นพวกสิ่งทอที่เป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะอันนี้ลงจะชัดๆนะคะฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นี่ก็ลงชัดๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมันก็จะมีทั้งบวกทั้งลบเพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ก็อาจจะบวกกลุ่มอุตสาหกรรมที่อาจจะล้าสมัยไปแล้วหรือว่า ความต้องการของโลกลดลงแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการผลิตลดลงนะคะสำหรับกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมในกลุ่มวัตถุดิบและกลุ่มสำเร็จรูปไม่รวมทองคำเนี่ยอันนี้มีการขยายตัวในกลุ่มของเครื่องเพชรพลอยอัญมณีเงินแท่งทองคำด้วย 17% นะคะส่วนหนึ่งก็มาจาก อันนี้เป็นมูลค่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจากตัว <coughs> ทองที่นำเข้ามาด้วยแต่ว่าตัวที่น่าสนใจก็คือปุ๋ยกับยากำจัดศัตรูพืชเนี่ยขยายตัวร้อยละ 6.1 ปุ๋ยนี่เป็นการนำเข้าแม่ปุ๋ยนะคะก็มาสอดคล้องกับเรื่องการผลิตที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดการณ์ได้ว่าเดือนกุมภาพันธ์นำเข้ามาเดือนมีนาคมก็อาจจะมีการขยายตัวในกลุ่มปุ๋ยอยู่นะคะนี่ก็เป็นนำเข้าซึ่งที่อาจจะพูดในเรื่องของสถานการณ์ได้นะคะนี้มาดูของตัว การเตือนภัยทางด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะคะเดือนมีนาคมเนี่ยก็ยังอยู่ในส่งสัญญาณเฝ้าระวังนะคะยังอยู่ในส่วนของเฝ้าระวังเหลืองนะคาดมีการติดลบอยู่ที่ 0.08 ซึ่งปัจจัยในประเทศเนี่ยดัชนีการสินค้านำเข้าปรับตัวลดลงนะคะตามการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้ลดลงนะคะความเชื่อมั่นทางธุรกิจ3เดือนข้างหน้าก็ยังส่งสัญญาณเฝ้าระวังถึงแม้จะบวกอยู่ที่ 53.5 หรือ 53.9 นะคะดีขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ฟื้นตัวจากกำลังซื้อเนื่องจากมีความกังวลในหลายเรื่องนะคะในเรื่องของกลุ่มค้าปลีกก่อสร้างอาจจะมีการบวกขึ้นแต่ว่ากลุ่มสินค้าการผลิตในกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์ก็อาจจะมีความกังวลเรื่องของการมาแย่งส่วนแบ่งตลาดในกลุ่ม EV หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นความกังวลของภาคธุรกิจนะคะสำหรับปัจจัยต่างประเทศเนี่ยจากดัชนี PMI ของญี่ปุ่นก็ยังหดตัวต่ำกว่าระดับ 50 นะคะเพราะภาคการผลิตของญี่ปุ่นก็กลับมาหดตัวอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งจากอุปสงค์ที่อ่อนแอลงนะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ส่งสัญญาณเฝ้าระวังลดลงนะคะ มีความเชื่อมั่นทางธุรกิจก็ยังไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าก็ยังบวกนิดๆนะคะสำหรับสหรัฐอเมริกา ก็ฟื้นตัวระยะสั้นนะคะยุโรปเนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะมีการลดปัญหาการขนส่งสินค้าผ่านทะเลแดงเนี่ยเริ่มคลี่คลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยก็ยังติดลบอยู่นิดหน่อยนะคะยังเฝ้าระวังค่อนไปทางเขียวนะคะก็เกือบจะปกติแล้วนะสำหรับในส่วนของ สัญญาณการเฝ้าระวังนะคะก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณการเฝ้าระวังลดลงก็คือดีขึ้นนิดนึงดีขึ้นนิดนึงนะคะนี้พี่จะให้ข้อมูลนิดนึงนะคะสำหรับในปีนี้มีคำถามเยอะในส่วนของสถานการณ์อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่ามันลดลงมา7เดือนแล้วนะเป็นเดือนที่7แล้วอันนี้มีข้อมูลเป็นตารางนะคะเปิดให้หน่อย ให้ดูอันนี้ค่ะจะเห็นชัดมากเลยนะคะว่า อันนี้เนี่ยในตัวข่าวนะตัวเพลสเนี่ยพี่อาจจะยังไม่ได้ใส่ให้เดี๋ยวจะไปใส่ให้นะแต่ถ้าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็อาจจะได้ข่าวไปก่อนนะคะก็คือ ส่วนของเดือนกุมภาพันธ์จะเห็นเลยว่าอันนี้คือ year on year นะให้ดู year on year นะคะก็คือผลิตเพื่อขายในประเทศของปี66เนี่ยของเดือนกุมภาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 63,732 คัน นะคะนี่คือภาพรวมนะคะ 60,000 กว่าคันนะภาพรวม ปีเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเหลืออยู่ที่67เนี่ยอยู่ที่ 46,928 คันนี้ลงเยอะนะ 26.37% นะคะสำหรับส่วนการค้าขายในประเทศเห็นไหมคะว่าลงค่อนข้างเยอะแต่ถ้ามาดูการผลิตเพื่อการส่งออกนะคะ 95,612 คันเนี่ยนะคะกุมภาพันธ์ของปี67เนี่ยลดลงไม่เยอะ 10% นะคะประมาณ 86,762 คันจะเห็นว่าสาเหตุหลักเนี่ยมาจากการบริโภคภายในประเทศชัดเจนนะชัดเจนมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันลงตั้ง 26% นะแต่นี้เหตุผลเนี่ยมันจะมาจากหลายเหตุผลปัจจัยหลักเนี่ยมาจากเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ หนี้ครัวเรือนกับเรื่องของอัตราการปล่อยสินเชื่อนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่า มันลดลงจากการผลิตในประเทศถามว่า EV มีผลไหมเอาลงมาดูตารางข้างล่างนะคะว่า EV เนี่ยเดี๋ยวยังค่ะยังกลับไปตารางข้างล่างเนี่ยค่ะจะเห็นว่ากลุ่มรถยนต์นั่งนะคะดูกลุ่มรถยนต์นั่งนะคะซึ่งจะเป็นส่วนของการผลิตในกลุ่ม EV ที่มีการนำเข้ามานะคะที่ถามว่ารถยนต์ EV มีผลกับการผลิตในประเทศไหมถ้าดูตัวเลขเนี่ยผลิตเพื่อขายในประเทศของกลุ่มรถยนต์นั่งนะคะซึ่งมีการนำเข้าในกลุ่ม EV เข้ามาเนี่ย การผลิตในประเทศ 26,886 คันนะคะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะในกลุ่มรถยนต์นั่งอยู่ที่ 24,308 คัน นี่คือการผลิตเพื่อขายในประเทศนะคะลดลงไป 10% นะคะมีผลจากเรื่อง EV ไหมน่าจะใช่ในกลุ่มนี้นะคะ เป็นการส่วนของการผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยกลุ่มรถยนต์นั่ง 25,316 คันนะคะ เพื่อการส่งออกลดลงไป 4% เหลือที่ 24,181 คันอันนี้เนี่ยลดลงตามความต้องการของตลาดอาจจะเกิดจากสภาวะทางเศรษฐกิจของกลุ่มคู่ค้าของเราชะลอตัวลงนะคะก็เลยมีการสั่งซื้อลดลงถามว่ามีส่วนของ EV เข้าไหมก็อาจจะมีนะก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นความชัดเจนแต่จำนวนคันที่ลดลงไปประมาณสัก 2,000 ได้นะ 2,000 กว่าคันเนี่ยนะคะที่ลดลงไปจากในส่วนของรถยนต์นั่งในประเทศเนี่ย จะสอดคล้องกับส่วนของการนำเข้ามาไหมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะจริงๆรถยนต์นั่งที่ผลิตในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่รถยนต์นั่งที่เป็น EV นะคะที่ผลิตนะคะเอาที่ผลิตนะตอนนี้ผลิตอยู่เท่าไหร่นะถึงอยู่เท่าไหร่ 1,400 เดือน2 เดือนเนี่ยกุมภาประมาณเท่าไหร่600กุมภาเนี่ยผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศอยู่ EV เนี่ยประมาณ600 คันยังไม่ได้ผลิตเต็มที่นักนะคะเพราะว่า เขาก็เพิ่งเริ่ม ทดลองสายการผลิตในเดือนมกราคมเนี่ยปลายเดือนแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เริ่มมีการผลิตของบริษัทหนึ่งนะคะที่เริ่มมีการผลิตแล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดมากแต่มันอาจจะไปชดเชยกับสิ่งที่นำเข้ามาภายใต้ EV 3 ที่ยังมีการนำเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมอยู่นะคะอันนี้ก็อาจจะมีผลรถยนต์นั่งกลุ่มรถยนต์นั่งในประเทศเนี่ยมีผลจากรถยนต์ EV มาพอสมควรแล้วก็อาจจะเกิดจากสภาพเศรษฐกิจเรื่องการปล่อยกู้ด้วยนะคะการปล่อยกู้ช้าด้วยก็ทั้งกลุ่มรถกระบะนี่มาดูกลุ่มรถกระบะน่าจะเห็นชัดมากๆเลยเมื่อกี้นี่มีคำถามเยอะนะคะว่าอะไรที่มันลดเยอะขนาดนั้นรถในกลุ่มรถกระบะเนี่ยค่ะผลิตเพื่อขายในประเทศนี้พี่เอามาให้ดูเลยนะผลิตเพื่อขายในของกลุ่มรถกระบะเนี่ย 33,620 คันนะในเดือน6ในปีกุมภาพันธ์ปี66นะกุมภาพันธ์ปี67เหลือแค่ 18,000 เกือบ 50% เลยที่หายไป ลดลงอย่างน่ากังวลตรงนี้ไม่มี EV แน่นอนนะคะเพราะว่า EV ไม่ได้อยู่ในกลุ่มรถกระบะ EV ยังเป็นรถยนต์นั่งอยู่ซึ่งก็จะอยู่ในตารางสีเขียวข้างบนสุดเนี่ยค่ะให้กลุ่มรถกระบะลดลงไป 43.5% นะ Y on Y หรือ Year on Year นะคะอันนี้ลดลงเยอะ เนื่องมาจากว่า Finance เนี่ยปล่อยกู้ยากขึ้น เรื่องของอัตราการปล่อยกู้เนี่ยเดิมจะอยู่ประมาณสัก 70-80% ปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 30% แล้วก็อย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้ว่าอัตราการยึดรถเนี่ยตั้งแต่เดือนปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้เนี่ย 300,000 กว่าคันนะคะซึ่งเป็นการยึดรถที่สูงมากเป็นประวัติการณ์ก็ทำให้กลุ่ม การยึดรถเนี่ยแต่ว่าเราพี่ไม่มีตัวเลขแยกนะคะว่าตัวรถที่ยึดมาจะเป็นกลุ่มรถยนต์นั่งเท่าไหร่รถยนต์กระบะเท่าไหร่อันนี้อาจจะยังไม่มีแต่ว่ามันทำให้ไปกดดันการซื้อรถทั้งกลุ่มรถยนต์นั่งทั้งกลุ่มรถยนต์กระบะที่เป็นรถใหม่เนี่ยน้อยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่ามาจากเรื่องของ EV ซะทีเดียวก็อาจจะไม่ใช่ทั้ง 100% นะคะก็คืออาจจะมาจากเรื่องของ เศรษฐกิจในประเทศความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อหนี้ครัวเรือนนะคะเรื่องของ เกษตรกรที่อาจจะยังไม่ปล่อยอาจจะไปซื้อรถมือสองมากขึ้นอะไรเงี้ยด้วยนะคะสำหรับส่วนของการผลิตเพื่อการส่งออกในกลุ่มรถกระบะเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่ามีการลดลงนะคะก็คือปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มรถกระบะเพื่อผลิตเพื่อการส่งออกอยู่ที่ 70,000 กว่าคันนะ 70,296 คันตอนนี้ปีนี้ไอเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้อยู่ที่ 61,000 ค่ะ 61,265 คันคือลดลงไปประมาณสัก 12.9% อันนี้เห็นชัดว่าปรับลดตามความต้องการของตลาดต่างประเทศแน่นอนนะซึ่งตัวเนี้ยตัวเลขตัวนี้มันอธิบายอะไรได้หลายอย่างนะคะเพราะว่าจริงมีคำถามเยอะว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ย ได้รับผลกระทบ จากเรื่อง EV มาพอสมควรไหมก็อย่างที่ใส่ตัวเลขให้ดูนะคะว่าอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนะแต่ในเชิงของจิตวิทยา มีบ้างไหมก็อาจจะมีบ้างนะคะเพราะว่าเดือนนี้เดือนมีนาคมเนี่ยมีงานมอเตอร์โชว์บางคนเนี่ยก็อาจจะ รอรถใหม่ไปรอโปรโมชั่นของ ทางมอเตอร์โชว์ด้วยนะคะก็อาจจะมีการลดลงบ้างแต่ว่าเยอะปีที่แล้วมอเตอร์โชว์ก็จัดตอนนี้แหละ มันก็ใกล้เคียงกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็บอกสถานการณ์ได้หลายอย่างแต่ว่า พี่ให้ตัวเลขเป็นการอธิบายสถานการณ์ก็แล้วกันนะคะสำหรับเหตุผลเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างที่พี่พูดนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นส่วนเรื่องของความกังวลในสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการรอสถานการณ์ทางด้านเทคโนโลยีใหม่บ้างนะคะอันนี้ก็คำอธิบายสำหรับอันเนี้ยในส่วนความอธิบายเพิ่มเติมในบางส่วนเนี่ยที่อาจจะเอามาให้ในรอบหน้านะสำหรับเรื่องผลกระทบอย่างที่บอกว่า ชิ้นส่วนผู้ผลิตยานยนต์ไทยได้รับผลกระทบหรือยังนะคะแล้วก็คิดว่าจะมีผลกระทบรุนแรงมากน้อยแค่ไหนอันนี้ที่ขออนุญาตยังไม่เล่าแต่ถ้าดูตัวเลขก็พอจะทราบนะคะอย่างเช่นตอนนี้ EV จริงๆที่เป็นการผลิตรถยนต์นั่งในประเทศของ ปีนี้จริงๆผลิตขึ้นได้600กว่าคัน เพราะฉะนั้นถามว่ามันไป มีผลกระทบกับตัวชิ้นส่วน ICE หรือยังก็อาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนนะ ยังไม่เห็นผลชัดเจนนักนะคะแล้วก็พี่ก็จะให้ตัวเลขหนึ่งนะคะที่อาจจะขออนุญาตให้เป็นภาพรวมก็แล้วกันว่าแผนการผลิตนะของรถ EV เนี่ยในไทยเนี่ยในปี 2567 เนี่ยคิดว่าจะมีแผนการผลิตรวมสักเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วตัวเลขที่นำเข้ารถมาภายใต้EV3 เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 70,000 กว่าคันนะคะก็คิดง่ายๆบวกลบคูณหาร ถ้าจะผลิตได้1 ต่อ 1มันก็ต้องประมาณ 70,000 กว่าคันแหละถูกไหมถูกไหมถูกไหมคะประมาณ 70,000 กว่าคันก็คืออย่างน้อยก็ผลิตชดเชยส่วนนำเข้ามาที่เอามาใช้มาตรการ EV3 เนี่ยก็ประมาณสัก 70,000 กว่าคันหรือ 70,000 เศษๆเกือบ 80,000 แต่ถ้าดูแผนนะตอนนี้ที่เราได้รับมาเนี่ย ยังไม่ถึงนะตัวแผนการผลิตเนี่ยที่ขออนุญาตไม่ให้เป็นรายบริษัทนะแต่ว่าให้ภาพรวมตอนนี้แผนที่ส่งมาให้สสอเนี่ยรับทราบอยู่ที่ประมาณสัก 37,000 คันเท่านั้นเองแต่ว่าก็ ประเด็นคืออยู่ตรงที่ว่าเครื่องจักรที่เขารอการติดตั้งอยู่และคาดว่ามีการทดลองการผลิตเนี่ยเขาสามารถทำได้เร็วหรือเปล่าด้วยนะคะเพราะว่ามีหลายตัวที่อาจจะยังรอว่ายังไม่ผลิตในช่วงแรกก็อาจจะผลิตในไตรมาส 3ไตรมาส 4พวกนี้นะคะไตรมาส 4เดือนพฤศจิกายนก็มีนะคะ มกราคมก็มีเริ่มการผลิตไปแล้วอย่างพวกบางกลุ่มที่ท่านก็ทราบแล้วนะคะก็มีการผลิตแบ่งไปบ้างแล้วสำหรับบางบริษัทก็จะเริ่มผลิตในเดือนเมษายนนะคะก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมแล้วกันว่าถ้าดูตัวเลขประมาณนี้เนี่ยก็อาจจะ ICE ในส่วนของชิ้นส่วนก็อาจจะยังไม่มีผลกระทบมากนักแต่ ยังไงก็ต้องปรับตัวนะคะเพราะว่ากระแสของรถ EV ก็อาจจะมานะคะดังนั้นเรื่องของการปรับตัวก็อาจจะมีระยะเวลาที่ทางผู้ผลิตไทยอาจต้องปรับตัวด้วยจริงๆแล้วมันก็มีประเด็นเรื่อง volume ของ ตัวชิ้นส่วน ICE บางตัวที่ ยังไม่อยากปรับไปที่รถไฟฟ้าด้วยเพราะว่า volume ไฟฟ้ายังไม่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังผลิตประมาณนี้เนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่เปลี่ยนสายการผลิตไป ผลิตในกลุ่มของ EV หรอกนะแต่ว่าในกลุ่มของ EV เองเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงผู้ผลิตชิ้นส่วนทุกรายจะได้รับผลกระทบนะคะกลุ่มที่ได้รับผลกระทบก็อาจจะมีบ้างในกลุ่มที่เป็นพวกเครื่องยนต์พวกชิ้นส่วนรถเครื่องยนต์นะคะพวกท่อไอเสียอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโดยใช้กลุ่ม ICE เนี่ยก็ไอ้ที่ใช้เครื่องยนต์เนี่ยค่ะก็อาจจะลดลงแต่ว่ากลุ่มที่เป็นพวกตัวถังนะคะตัวเนี้ยยางขอบกระจกยางล้ออะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้มีผลกระทบนะคะแล้วก็มีผู้ผลิตชิ้นส่วนของประเทศไทยหลายกลุ่มเนี่ยก็สามารถ ปรับตัวมาผลิตในกลุ่มของ EV ได้บ้างแล้วนะพี่คิดว่านี้ก็พี่ก็ให้คร่าวๆแล้วกันเพราะมีคำถามใน 2-3 เดือนมาเยอะว่ามันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็อาจจะถ้าท่านดูจากตัวเลขต่างๆก็อาจจะยังไม่เห็นผลกระทบที่ชัดเจนนะแต่ว่าก็มีแต่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่ทางผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยจะต้องปรับตัวไปสู่การผลิตในกลุ่มของยานยนต์ไฟฟ้าที่อาจจะมีความต้องการเพิ่มสูงขึ้นในระยะกลางระยะยาวนะคะนี่ก็เป็นภาพรวมนะเพราะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่ตอนนี้สดๆเนี่ยจะได้ข้อมูลไปเยอะหน่อยเพราะว่าตัวเพรสก็ยังไม่ได้ใส่ตัวเลขของสถานการณ์อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเข้าไปนะคะก็มีคำถามไหมคะแต่ตรงนี้ทั้งหมดในเดือนนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะมีคำถามไหมคะ มีคำถามไหม ออนไลน์ไม่มีนะคะพี่ว่าค่อนข้างเคลียร์นะเพราะว่าพี่ว่า
ค่ะ
เลขที่อยากจะให้ทางสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่ก็คือตัวเลขตัวการผลิตรถอะค่ะเมื่อกี้ที่พี่บอกสถานการณ์การผลิตยานยนต์ไทยอะนะพี่อยากจะให้
ค่ะ
ตัวเลขนิดนึงมันจะได้ชัดเจนว่าไอ้การคาดการณ์เรื่องความกังวลก็ตามเรื่องหลายๆอย่างบางทีมันก็เป็นความรู้สึกทางจิตวิทยาด้วยนะแต่ถ้าดูในเรื่องของการผลิตเองเนี่ย ในเรื่องของ EV มันก็ยังไม่มากนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่ามีการชะลอการซื้อเนื่องจากรอรถเทคโนโลยีใหม่รอ EV หรือเปล่าเนี่ยอาจจะมีส่วนบ้างแต่ว่าถ้าดูเรื่องการผลิตแล้วเนี่ยพี่คิดว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้การผลิตยานยนต์ที่ใช้ในประเทศมันลดลงเยอะโดยเฉพาะในกลุ่มที่เมื่อกี้พี่บอกรถกระบะเนี่ยลงมาเกือบ 50% เลยเพราะฉะนั้นในนี้อยากจะขออนุญาตให้ทางสื่อมวลชนช่วยสื่อสารนิดนึงนะโอเคนะ มีคำถามค่ะขอบคุณมากนะคะก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ